ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักแล้วก็เคารพทุกๆท่านเลยนะครับผมก็กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเรา ก็สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของ บีจี ปทุมนะครับผมกับการต่อเติมอัฒจันทร์อีกซีกหนึ่งนะครับก็หลังจากที่ทางช่อง São Paulo ของเรานั้นได้มีการทำ YouTube Short เกี่ยวกับการต่อเติมอัฒจันทร์ของ บีจี ปทุมแบบคร่าวๆนะครับแต่ปรากฏว่ากระแสนั้นดีมากๆเลยแหละครับผมแฟนบอลเข้ามาคอมเมนต์ถามไถ่กันเยอะจริงๆเลยครับวันนี้ทาง São Paulo ของเราก็เลยถือโอกาสนะครับมาทำคลิปแบบเต็มๆให้แฟนบอลได้รับชมถึงความเป็นมาเลยแล้วกันนะครับก็โดย บีจี ปทุมก่อนหน้านี้นะครับมีแผนที่จะสร้างสนามใหม่มูลค่ากว่า 1,000 ล้านบาทกันเลยทีเดียวเลยครับแต่หลังจากการเจรจาขอซื้อที่ดินถึง 6-7 ปีสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ บีจี ปทุมเขาก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับผมกลายมาเป็นต่อเติมสนามแทนนะครับเพราะว่าสนามเดิมมันก็มีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วละครับผมโดย บีจี ปทุมนะครับซื้อมาได้ประมาณ 14 ไร่นะครับที่อยู่ข้างๆสนามที่เป็น signature ที่เราเห็นกันมาบ่อยๆนั่นแหละครับผมในการถ่ายทอดสดซึ่งสนามนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์พอสมควรเลยแหละครับผมใครเห็นก็เป็นที่สะดุดตากันพอสมควรเกี่ยวกับอัฒจันทร์ที่มีแค่3ฝั่งนะครับมาถึงวันนี้นะครับอัฒจันทร์ก็จะมีครบ4ฝั่งสักทีนะครับโดยสำหรับอัฒจันทร์นะครับหลังจากก่อสร้างเสร็จนะครับจะเพิ่มอีก 5,000 ที่นั่งนะครับรวมกันเป็นทั้งหมดความจุทั้งหมดของสนามก็คือ 15,000 ที่นั่งกันเลยทีเดียวเลยครับผมก็หลังจากที่เสร็จศึก AFC U17 ชิงแชมป์เอเชียที่ไทยเป็นเจ้าภาพนะครับทางสโมสร บีจี ปทุมนั้นก็ได้รื้อถอนทันทีนะครับผมเพื่อที่จะให้เสร็จทันก่อนเปิดเลกที่2นะครับของฤดูกาล 2023-2024 นะครับสำหรับ บีจี ปทุมนี่เขาก็รวดเร็วอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่าการที่มีงบประมาณที่เพียงพอไม่ต้องรอนู่นรอนี่รอนั่นนะครับก็สามารถทำได้เลยนะครับผมเป็นทีมยักษ์ใหญ่เงินถุงเงินถังอยู่แล้วละครับจนมาถึงวันที่ 27 กรกฎาคมนะครับทางสโมสร บีจี ปทุมนั้นก็อัปเดตผ่านทาง Facebook ให้แฟนๆได้เห็นอีกครั้งนะครับก็โดยมีข้อความระบุว่านะครับสโมสร บีจี ปทุมยังคงเดินหน้าโปรเจกต์ต่อเติมอัฒจันทร์ที่ 4 นะครับทางทิศตะวันออกของสนาม BG Stadium นะครับหลังจากเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับได้มีการเคลียร์พื้นที่ทางทิศตะวันออกและกำแพงข้างนอกสนามออกไปนะครับและทำการขยับสนามใหม่เพื่อมุมมองการรับชมที่ดียิ่งขึ้นสำหรับแฟนๆ The Rabbit นะครับก็เท่าที่ผมเข้าใจนะครับคือต้องขอบอกก่อนเลยว่าตัวผมนั้นไม่เคยไปสนาม บีจี ปทุมมาเลยสักครั้งเดียวนะครับก็คือว่า หลังจากที่มีการต่อเติมอัฒจันทร์ขึ้นมาอีกนะครับเขาก็คงจะมีการขยับพื้นของสนามนะครับก็คือเหมือนปูหญ้าให้ balance กันให้มุมมองการเห็นของทั้ง4อัฒจันทร์ในอนาคตเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับผมโดยก่อนหน้านี้ก็จะมีพรมสีฟ้าสีน้ำเงินนั่นแหละครับผมเพราะว่าในรูปนั้นที่ผมสังเกตนะครับก็มีการลอกออกแล้วก็นำเสาประตูออกด้วยนะครับก็คือน่าจะมีการขยับพอสมควรแหละแต่ว่าแฟนๆ บีจีปทุมก็คงจินตนาการออกอยู่แหละครับผมนะสำหรับคนที่เคยไปนะครับแต่ตัวผมขอบอกไว้ก่อนแล้วว่าผมไม่เคยไปสนามนี้สักครั้งนะครับผมก็เลย เท่าที่ดูรูปเท่าที่ การที่สโมสรเผยแพร่มาเนี่ยก็เอาตามที่ผมเข้าใจแล้วกันนะครับผมก็มีอยู่ประมาณนี้แหละครับถ้ามีการอัปเดตอะไรเรื่อยๆก็หน้าแฟนเพจของสโมสร บีจีปทุมได้เลยนะครับผมก็ทางสโมสรก็คงจะมีการอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมเรื่อยๆนั่นแหละครับก็เอาละครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอข่าวสารประจำวันนะครับผมหากข้อมูลใดไม่ครบถ้วนก็ต้องขอกราบอภัยจริงๆนะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผม